สวัสดีนักลงทุนขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่การสรุปข่าวสารประจำค่ำคืนที่ ยี่สิบหก เดือนมีนาคม อย่าลืมในส่วนของตัวบริการ Signal ทองคำสกุลเงินนะครับ ใครสนใจเข้าไปดูรีวิวได้ที่ Facebook Page ห้องข่าวเศรษฐกิจคูเปา ห้องซิก วี พี อาจารย์พี่หมีเป็นห้องซิกที่มีการเทรดสดชนข่าวมี ที พี เอส แอล ชัดเจน อัตรา win rate เกินกว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ วี ที Market เปิดบัญชีวันนี้รับโบนัสฟรีทันที ห้าสิบ ยู เอส ดอลลาร์ โดยที่ยังไม่ต้องฝากเงินครับผม
ประสบการณ์บางอย่าง คุณคือผู้กำหนด ให้อิสระกับทุกความรู้สึกที่เหนือกว่า
สวัสดีนักลงทุนครับ สถานการณ์ประจำค่ำคืนนี้นะครับ โดยรวมแล้วตลาดก็ยังตกอยู่ในสถานะแบบ risk on นะครับ แต่ดูเหมือนว่าสินทรัพย์หนึ่งที่มีปัญหาเนี่ยจะเป็นราคาทองคำครับทุกท่านหลังจากที่ผลตอบแทนพันธบัตรรัฐบาลสหรัฐนะครับยังพุ่งไม่หยุดเลยนะฮะตอนนี้ผลตอบแทนพันธบัตร สิบ ปีนะครับบวกไปที่ สี่จุดศูนย์หกเปอร์เซ็นต์ เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เมื่อสักครู่ประมาณครึ่งชั่วโมงที่แล้วผมดูเนี่ยยังอยู่ที่ สามเปอร์เซ็นต์ กว่าๆเลยครับนักลงทุนถามว่าเอ๊ะคุณทำไมตัวยิวพันธบัตรมันมีการปรับตัวแข็งค่าขึ้นมานะครับไม่ค่อยเข้าใจเลยจริงๆ คือตอนนี้เนี่ยเดี๋ยวนักลงทุนจะต้องเจอกับการประกาศตัวเลขเศรษฐกิจสหรัฐครับซึ่งคืนนี้มีความสำคัญอย่างมากคือ Core PCE ครับในระดับแบบรายปี ซึ่งเป็นตัวเลขนะฮะที่ธนาคารกลางสหรัฐเนี่ยใช้ไว้ดูแนวโน้มเปอร์เซ็นต์ของอัตราเงินเฟ้อด้วย หากว่าตัวนี้มีการปรับตัวสูงขึ้นเนี่ยแล้วถ้าตัวยิวพันธบัตรสูงขึ้นตามตัวเลขดังกล่าวขานรับเนี่ยอาจจะเป็นผลลบกับทองคำแบบต่อเนื่องก็ได้เหมือนกันนะครับยังไงถ้าอยากทราบในเรื่องของความเคลื่อนไหวของทองคำก็ต้องมาดูอีกปัจจัยหนึ่งด้วยนะฮะซึ่งก็คือตัวยิวสหรัฐเนี่ยแหละครับตัว สิบ ปีในส่วนของตัวบรรดาสกุลเงินหลักนะครับไม่ว่าจะเป็นนิวซีแลนด์ออสเตรเลียนะครับ จี บี พี ก็โดยรวมนะครับเมื่อเทียบกับตัวของ ยู เอส ดอลลาร์เนี่ยยังถือว่ามีการปรับตัวแข็งค่ามากกว่านะฮะตามสถานะตลาดที่ยังอยู่ทางฝั่งของ Risk On เลยแต่ในช่วงปัจจุบันนี้นะครับการที่ยิวผลตอบแทนสหรัฐมีการปรับตัวสูงขึ้นเนี่ยมันก็จะเป็นลบต่อหุ้นกลุ่มเทคโนโลยีนะครับดัชนีฟิวเจอร์ส NASDAQ ปรับตัวลดลงไปติดลบ ศูนย์จุดสามหกเปอร์เซ็นต์ สามสิบเจ็ด แล้วนักลงทุนครับขณะที่ดาวโจนส์และ เอส แอนด์ พี ห้าร้อยนะครับก็ยังอยู่ในแดนบวกอยู่ครับผมสะท้อนให้เห็นถึงว่าตลาดยังไม่ได้มีข่าวลบแต่อย่างใดนะครับและนี่ก็คือการสรุปสถานะตลาดครับสวัสดีครับ